สวัสดีครับ ผมนายจักรพงษ์เจริญพรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย แล้วก็ท่านรองนงเยาว์ผาสุขครับรองผู้อำนวยการนะครับ วันนี้เราจัดกิจกรรม ทำบุญตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยในสถานการณ์ที่ไม่ปกติครับเพราะโรงเรียนเราเป็นศูนย์พักพิงที่มีชาวตำบลบ้านด่านนะครับตำบลด่านมาพักพิงกับเรา หนึ่งพันแปดร้อย คนแล้วก็นักเรียนเราอีก สองพันสี่ร้อย คนก็ยังเรียนปกติ เราก็เลยโอกาสดีนะครับโดยจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก นี้โดยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ร่วมกับผู้อพยพด้วยนะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเราได้นิมนต์เจ้าคณะอำเภอแล้วก็คณะสงฆ์อำเภอรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับแล้วก็คณะสงฆ์อำเภอศรีขอรภูมิมาร่วมทำบุญตักบาตรประมาณห้าสิบกว่ารูปนะครับซึ่ง รองเจ้าคณะจังหวัดได้มีเมตตานะครับที่จะนำสิ่งของที่จากการตักบาตรนี้มาให้พี่น้องศูนย์อพยพนะครับ ทั้งหมดคืนนะครับไปสู่ผู้อพยพนะครับแล้วก็นักเรียนเราก็ได้มีโอกาสทำบุญแล้วก็ได้รู้รักรู้ว่าคนไทยนะครับ มีดูแลซึ่งกันและกันครับเวลายามทุกข์ยามลำบากนะครับก็จะไม่ทิ้งกันนะครับโรงเรียนก็มีความสุขนักเรียนมีความสุขที่ได้ทำบุญร่วมกันนะครับขอบคุณครับผม นี่มาแล้ว
ย้อนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หกสิบแปดเป็นต้นมาตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วนั่นแหละ เราได้ทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อญาติพี่น้อง เรียกว่าทั้งอัตถประโยชน์แล้วก็ปรหิตประโยชน์นั่นแหละ เมื่อเราพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆด้านทุกมุมไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านสังคมอะไรต่างๆถ้าหากว่าชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ชั่วไม่มีดีปรากฏ อยู่กับที่ ถ้าเป็นชั่วก็ทำ ไอ้ความดีก็ทำเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันเท่ากัน ชั่ว มากมี ดี ไม่ปรากฏถอยหลัง ชั่วมากชั่วมากมีดีปรากฏถอยหลัง สุดท้ายชั่วมากมีดีไม่ปรากฏหมดหวังชั่วเยอะแยะเลยทำชั่วมากดีก็ไม่ทำเลยแสดงว่าชีวิตหมดหวังต้องตั้งตั้งลำใหม่ และตั้งใจทำความดีนี่ตัวแรกก็คือทบทวนความหลัง ระวังความผิดที่มันจะเกิดขึ้นอีกจะทำอะไรก็ต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงร้อย เนี่ย ทบทวนหลังระวังความผิดเตือนจิตของตนเตือนจิตใจของตนเราคือ ในสำนักก็แล้วแต่ แล้วก็สุดท้ายทำตนให้มีระเบียบวินัย ระเบียบวินัยคือโรงเรียนก็อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ของโรงเรียน ในระเบียบที่โรงเรียนได้ตั้งเอาไว้นักเรียนต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นชาวบ้านก็ในกฎหมายที่ได้ตั้งไว้หรือว่าธรรมนูญของหมู่บ้าน มีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่ห้าม เป็นสิ่งที่ไม่ให้กระทำ อะไรที่ให้ทำอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราทำทั้งสี่อย่างนี้สมบูรณ์ก็คือทบทวนความหลัง ระวังความผิดเตือนจิตของตน ฝึกฝนระเบียบวินัยจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าในแต่ละปีแต่ละปี ดังนั้นท้ายที่สุดนี้ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธ คุณพระธรรมและก็คุณพระสงฆ์จงมาปกปักรักษา ให้คณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนศรีขรภูมิพิสัยทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย่างเข้าปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และตลอดกาลนานเทอญ
ลำดับต่อไปก็เชิญทุกท่านรับพรเป็นภาษาบาลีท่านใดมีน้ำกรวดน้ำไม่มีน้ำอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพ ปุเรตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยันโตโพธิญาณ สักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโย อิชยาสุชยมังคะเดอปราชิตปัน เกสีเสปทวิโภคะเดอภิเสเกสะพุทธานังอาคัมปัน สุโมโตจะสุยิ พระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง จากรรมังปทากินังปทากินัง มังปณิติเตปทากินาปทากินานิกันตวัน พันตเตปทากิเนภว ปธรรมานุภาเวนัสทธาสุนภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญครับเข้าประจำท่านนะครับจะรับจตุปัจจัย ครับจะเป็นจตุปัจจัยนะครับท่านที่จะทำบุญบาทแรกเลยนะครับที่เดินข้างหน้าคือ ท่านพระมหาเจริญสุขธนวิโรจน์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัด ศรีมหาเจริญนะครับ ท่านรับจตุปัจจัย พระคุณเจ้าที่เดินลำดับต่อไปก็จะเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี นักศึกษาวิชาทหารนะครับได้ รับบาตรจากพระคุณเจ้าได้เตรียมแล้วนะครับ
ไหนเองกระสอบอยู่ไหน เราเดินไม่ไหว มันเดินไม่กำลังใจเพื่อนปะ รับบิณฑบาตแล้วนะครับ บาทแรกของแต่ละแถวนะครับนักเรียนจะเป็นบาทปัจจัย นักเรียนก็ใส่ได้เลยนะครับ โดยบาทแรกของแต่ละแถวนั้นเนี่ยก็จะเป็นบาทที่ รับปัจจัยนะครับนักเรียนที่มีปัจจัยนะครับอาจจะเป็นเงิน นักเรียนครับเมื่อพระคุณ นักเรียนบางคนนะครับเตรียมข้าวของมานะข้าวของยังเหลืออยู่นะครับแต่พระเดินผ่านไปแล้วนักเรียนก็ไปดักด้านหน้านะครับ ได้ร่วมทำบุญบริจาคข้าวของเนี่ยให้กับผู้อพยพนะครับของตำบลด่านนะซึ่งตอนนี้ก็ประสบกับปัญหา นะชายแดนนะครับมีการปะทะกันนะซึ่งพี่น้องจากตำบลด่านเนี่ยมาอยู่ที่โรงเรียนเราก็ร่วมๆ หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ถือเอาโอกาสปีใหม่นี่แหละนะครับได้ช่วยกันนะครับนะพวกเราเป็นคนไทยนะครับนะเห็นพี่น้องเราเดือดร้อนเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับซึ่งถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับได้ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้บุญจากการทำบุญถวายภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้งให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ได้ไปพร้อมกันที่อาคารศรีวิสัยค่ะ ซึ่งกิจกรรมหลังจากนี้นะคะ จะเป็นการจับฉลากมอบของ ส่งความสุขให้กับนักเรียนโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยค่ะ
มีแต่มาม่าเออชนะได้มาม่ากินกันหมดเลย หลังมากมาใช้ด้านหลังบ้างเออ อันนี้ใส่ปัจจัยก่อนนะใครใส่ปัจจัยได้ใส่ปัจจัยไม่เป็นไรใส่ปัจจัยมาปัจจัย ปัจจัย นะข้างหลังครับ อายุวันโนสุขังพลัง บาทบาท ครับโอเคครับ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวให้น้องนักเรียนเดี๋ยวมาตรง โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
เด็กวัดเด็กวัด
มาแบ่งกันไง แบ่งกันแลกกับ
ปัจจัยนะครับปัจจัย ได้บุญได้บุญ ฝั่งนู้นรอก่อนนะ สปีดไม่เท่ากัน
มันไม่ต้องถ่ายก็ถ่ายไปทำโซแล้วจะได้ให้เพื่อนไปทำอะไร สงสาร
อ่าการเดินเร็ว แข็งแรงก็
ผู้หญิงคนไหนล่ะ อุ้ยมันหนาวมากเลย
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไว ครับ จะได้ทำบุญ ครับ จะได้กลับบ้านไวๆ เดี๋ยวให้คืนพอให้คืนหมดเลย
ใส่เข้าไปเยอะใส่กลับน้อย
หาก็ขายอะ โอ้ยเด็กวะ